คุณพระปริยัติวงศาจารย์จะได้เป็นประธาน ให้ยัตถาสัพพีกรวดน้ำรับพรไปตามลำดับ ถวายเลยใช่ไหมถวายครับถวายเลย ในการนี้คุณโยมกิ่งการอารักษ์พุทธนันท์ได้เข้าถวายเครื่องไทยธรรม แด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระปริยัติวงศาจารย์ขอเจริญพร สาธุการขึ้นพร้อมกันนะ สาธุ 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 อนุโมทามิ ครับ
หลวงพ่อท่านต้องไป เดี๋ยวกราบนิมนต์หลวงพ่อนิดหนึ่ง ครับนิมนต์ท่านกราบก่อน ครับ เดี๋ยวท่านจะกลับไปขึ้นเครื่องก่อนครับนิมนต์ท่านคุณเมธีครับฉลองศรัทธาญาติโยมนิดหนึ่ง
ถวายความเคารพ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระปริยัติวงศาจารย์ เจ้าวาดวัดหัวคู เจ้าคณะตำบลศรีษะจระเข้น้อย พระเถรานุเถระ ทุกๆท่าน ขอเจริญพร คณะญาติโยม สาธุชนทุกท่าน ซึ่งมีมูลนิธิตามรอยบาทพระศาสดา ซึ่งนำโดยคุณกิ่งการอารักษ์พุทธนันท์ พร้อมด้วยญาติธรรมทุกท่าน วันนี้เราทุกท่านได้มาประกอบพิธีอันเป็นมงคล คือการกำหนดสถานที่ ที่จะได้สร้างสังเวชนียสถาน แห่งที่สองที่วัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตี ก็คือธัมเมกขสถูปเจดีย์ สถานที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงปฐมเทศนา ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรโปรดปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่สำคัญในทางพระพุทธศาสนา เพราะในเมืองไทยของเรา ยังหาสถานที่แห่งนี้ ยังไม่ค่อยมี ที่ปรากฏเด่นชัดหรือมีความชัดเจน เหมือนกับที่จะปรากฏขึ้นที่วัดสุวรรณภูมิ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้ จากการที่คณะของคุณโยมกิ่งการอารักษ์พุทธนันท์ ได้เริ่มทำงาน วันอาสาฬหบูชาธรรมยาตราคุ้มครองโลก กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิราธิบดี อธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ นายกสภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในสมัยที่หลวงพ่อ ยังดำรงตำแหน่งเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร ก็ได้ปรารภจัดงาน วันอาสาฬหบูชาธรรมยาตราคุ้มครองโลก ซึ่งถือว่าเป็นการจัดงาน วันอาสาฬหบูชาครั้งแรก ของคณะสงฆ์ไทย ที่จัดในพื้นที่สนามหลวง เพราะแต่ก่อนนี้เราจะคุ้นเคยเฉพาะการจัดงานวันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชาก็เกิดขึ้นจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ และโดยมีคุณโยมกิ่งการอารักษ์พุทธนันท์ ได้มาเป็นต้นสายทานศรัทธา ในการช่วยสนับสนุนการจัดงาน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2546 มาจนถึงปัจจุบันก็น่าจะประมาณ 22 ปี ก็ถือว่าเป็นเวลาที่นานพอสมควร สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจในการจัดงานอาสาฬหบูชาในคราวครั้งนั้น ยัง จำได้เป็นภาพที่ติดตาตรึงใจ แล้วก็เป็นคำพูด ที่ได้ยินมาจากพระเถระผู้ใหญ่ และก็พระเถระที่มาร่วมงานหลายๆท่านว่า การจัดงานอาสาฬหบูชานี้จะมีอะไรเป็นสัญลักษณ์ของอาสาฬหบูชา คุณโยมกิ่งการอารักขพุทธนันท์นี่แหละพร้อมด้วยคณะ ก็ได้จัดสร้างธัมเมกขสถูปจำลอง ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง จนในคราวครั้งนั้นพระที่ท่านไม่เคยเดินทางไปอินเดีย ท่านก็ถามว่าอันนี้เป็นสถูปอะไร ทำเป็นสถูปขนาดย่อยไปถวายพระมหาเถระ ท่านก็ถามว่าเป็นสถูปอะไร ก็ต้องอธิบายขยายความให้ท่านทราบว่าเป็นธัมเมกขสถูป ประดิษฐานอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันที่เมืองพาราณสี เป็นสัญลักษณ์ของการบรรลุธรรมของท่านอัญญาโกณฑัญญะ เพราะธัมเมกขสถูปแปลว่าสถูปเจดีย์ที่เป็นสักขีพยานในการเห็นธรรมเป็นครั้งแรกของพระอัญญาโกณฑัญญะ วันนี้เราทุกท่านได้มาเบิกเลิกมาเลิกในการที่จะสร้างธัมเมกขสถูป ก็ขอให้ทุกท่านได้มีส่วนในการเห็นธรรมเป็นครั้งแรกในดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้เช่นเดียวกัน ด้วยเจตนาอันแรงกล้าของคุณโยมกิ่งการอารักษ์พุทธนันท์พร้อมด้วยคณะญาติธรรมทุกท่าน ที่มีความตั้งใจ โดยเบื้องต้นก็ได้นิมนต์พระสงฆ์ ไปสาธยายบทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันที่เมืองพาราณสีเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งอาตมาก็มีโอกาสไปร่วม ในการสาธยายธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเพื่อเอานิมิตหมายที่เป็นมงคลในครั้งนั้น ไม่น่าเชื่อนะวันนั้นน่ะ จากเหตุการณ์ ไม่ได้นั่งสวดเลยนะญาติโยม <laughs> จะบอกว่าเหาะสวดเหมือนฤาษีก็คงจะไม่ถูกอีกนั่นแหละเพราะวันนั้นฝนตกตลอดทั้งวันเลย ฝนตกตลอดทั้งวันจะไม่สวดก็ไม่ได้ เพราะว่ากำหนดการทุกอย่างวางไว้หมดแล้ว สุดท้ายก็เลยต้องมายืนสวดอยู่อย่างนี้แหละคนกลางโลกก็กลางไปคนสวดก็สวดไป ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีสวดเสร็จเรียบร้อยแล้วฝนก็หยุดตก ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่เป็นมงคลเป็นอย่างยิ่ง
วันนั้นก็ 13 กุมภาพันธ์ วันนี้ 13 มิถุนายน จัดอาสาฬหบูชา 2546 ตรงกับ 13 กรกฎาคม
อ้าวเจริญพรเนี่ย โยมให้ข้อมูลชัดเจนมากเลย วันนั้น 13 กุมภาพันธ์ วันที่ไปสวด ธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ก็ วันที่ 13 กุมภาพันธ์วันอาสาฬหบูชาที่จัดครั้งแรกก็ 13 กรกฎาคม วันนี้ก็ 13 กุมภาพันธ์13 มิถุนายน วันนี้ก็ 13 มิถุนายนโยมกิการจะบอกว่า 1 กับ 3 เป็น 4 เป็นอริยสัจ 4 ด้วยนะ ก็ขอให้ทุกท่านได้ดวงตาเห็นธรรมในอริยสัจ 4 เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้จึงถือว่าเป็นมงคลเนี่ยพูดไปพูดไปแสงก็เริ่มหายแล้วแล้วจะพูดจนกว่าแสงจะกลับมา <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าเป็นคนไม่มีแสง <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้จึงถือว่าเป็นวันที่เป็นมงคลอย่างยิ่งนะไม่เฉพาะในดินแดนวัดสุวรรณภูมิ แต่ยังหมายถึงประเทศไทย ทั้งประเทศจะได้มีส่วนอานิสงส์ในการสร้างธรรมเมฆสถูปที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งญาติโยมทุกท่านที่มาร่วม ในงานวันนี้ ก็จะเป็นภาพที่ประทับอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไปว่าครั้งหนึ่ง เราได้มาร่วมประกอบพิธีเบิกฤกษ์เบิกชัยปฐมฤกษ์ณดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้ และดินแดนแห่งนี้เจดีย์แห่งนี้ก็จะคงอยู่ไปชั่วกาลประวัติศาสตร์ตราบนานเท่านานขออนุโมทนาทุกท่าน
สาธุ สาธุ อนุโมทามิ กราบขอบ นะอนุโมทนากล่าวให้เราได้ นะระลึกถึงบุญใหญ่ที่ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน นะในการครั้งนั้นที่คุณโยมกิ่งการอารักษ์พุทธนันท์ได้นำพา นะคณะศรัทธาตลอดถึงพระมหาเถระ ไปกราบอาราธนานิมนต์ องค์ธัมเมกขสถูปให้มาสถิต ประดิษฐานณสถานที่วัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตีแห่งนี้ ในกาลบัดนี้เบื้องหน้าของเรานี้ วันนี้เป็นนิมิตหมายมงคลที่ดีที่สุด นะวันที่ 13 นะมิถุนายนนี้ ในการนี้จะได้กราบอาราธนานิมนต์ นะพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เจ้าคุณพระปริยัติวงศาจารย์นะพระมหาเถระประธานฝ่ายสงฆ์นะได้ อนุโมทนา ยะถาสัพพี ได้กรวดน้ำรับพรไปตามลำดับขอกราบอาราธนาครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะหิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณรโสยะถา มณิโชติรโสยะถา สัพพีติโย วิวัช
ชันตุสัพพะโร
โค วินัสสตุมา
เต ภ
วัตวันตรายโย
สุขีที
กายุโกภวัส ภิวาทนาสีลิสสะเน
จัง
วุธาปจายโน
จัต
ตารโอธรรมาวัน
ทัน
ติอายุวันโนสุขัง พลังสัพพพุทธาน
ภา
เวนะสัพพธัมมา
นุภาเวนะสัพพสัง
ฆานุภาเวนะพุท ธังธรรมรัตนังสัง
ฆรัต
นังเทนังรัตนานัง
รา
สิติสหัสสะธรรมขันธา
นุภา
เวนะ กาตยานุภาเวนะ
ชินาสา
วกานุภาเวนะสัพเพเต
โรคาสัพเพ
ยา สัพเพ เต
อันตราย
ยา สัพเพ เต อุปัททวา สัพเพ เต dunnimittā สัพเพ เต
avamaṅgalā
kalā vinassantu. อายุวัฑฒโก ธนวัฑฒโก สิริวัฑฒโก ยสวัฑฒโก พลวัฑฒโก วัณณวัฑฒโก สุขวัฑฒโก โหตุ สัพพทา
dukkharogabhayā
bhayā verā sokā
sattu
cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu
tejasā. Jayasiddhi
dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ
balaṃ siri
āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā
ca
āyū ca jīvasiddhī bhavantu
te. Bhavatu
sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu
sabbamaṅgalaṃ
rakkhantu
sabbadevatā
sabbadhammānubhāvena
sadā
sotthī bhavantu te. Bhavatu
sabbamaṅgalaṃ
rakkhantu
sabbadevatā
sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
สาธุ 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 อนุโมทามิ
ครับ ต้องกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของหลวงพ่ออาจารย์นะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระปริยัติวงศาจารย์ เจ้าคณะตำบลศีรษะจระเข้ใหญ่ เจ้าอาวาสวัดหัวโค้นะ ที่ได้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเมธีวรญาณ รักษาการเจ้าอาวาสวัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตีนะ ท่านอาจารย์พระครูปริยัติโพธิวิเทศ หรือว่าที่เจ้าคุณพระ วชิระโพธิวิเทศนะ พระเดชพระคุณพระวชิระโพธิวิเทศนะ เจ้าคุณป้ายแดงนะ ที่ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเมื่อวานนี้เองนะ เราต้องเรียกบ่อยๆ ให้ติดปากนะโยมนะ โยมตุ๊กตานะ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิระโพธิวิเทศนะ ท่านเจ้าคุณคมสอนนะ ท่านเจ้าคุณคมสอน ท่านเจ้าคุณคมสรันนะ <laughs> แล้วก็พระมหาเถระทุกรูป มีท่านอาจารย์พระครูศรีพัฒนวีราภรณ์ ท่านอาจารย์พระครูปริยัติศาสนวิเทศนะ หลวงพ่อนะ พระครูปฏิกาไพโรจน์ ญาณพระโพธิ ภิกษุทรงปาฏิโมกข์มาจากพุทธคยานะ พระมหาเถระทุกรูปนะครับนะ เจ้าหน้าที่จิตอาสาที่ช่วยกันจัดเตรียมสถานที่นะ 2-3 วันที่นะ ผ่านมา แล้วก็ขอเจริญพร อนุโมทนาบุญกับท่านประธาน คุณโยมกิ่งการ อารักษ์พุทธนันท์ คุณโยมแม่อาริมา แซ่ตั้งนะ คุณโยมนะ สิเรียม ภักดีดำรงฤทธิ์ พร้อมด้วยนะ โยมชวนชื่นนะ พร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกาทั้งหมดทุกท่านที่เอ่ยชื่อและไม่ได้เอ่ยนามนะโยมนะ เราได้ร่วมกันนะ นำความศรัทธายกองค์ธัมเมกขสถูปมาประดิษฐานลง ณ สถานที่แห่งนี้ วันนี้ให้เราได้เก็บความมงคลนี้นะ ความปีตินี้เอาไว้จนกว่าจะแล้วเสร็จนะ ช่วยกันจนกว่าจะเสร็จเป็นรูปเป็นร่างนะโยมนะ เอาละ บัดนี้ได้กาลและเวลาจะได้ตั้งใจกราบลาพระรัตนตรัย เราจะได้ไปถวายภัตตาหารเช้า รับประทานอาหารเช้ากันไปตามลำดับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi.
ครับ กราบอาราธนานิมนต์พระสงฆ์นะครับ รับบิณฑบาตฉันภัตตาหารเช้าครับ